อยู่ข้างประตู หรืออยู่ข้างหน้าต่าง หรือจะอยู่ข้างๆ จับมือกุมกันไว้ จ้องหน้า มองตา จมูกชนกันและกันอยู่ ก็บอกคิดถึงกันได้ เมื่อใจรักกัน เมื่อคุณรักฉัน และเมื่อฉันรักคุณ